พุทธังธัมมังสังฆังนะ พุทโธธัมโมสังโฆ นิสัมมะกัลลังไสโย ใครควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า ธรรมะอยู่กับเราเนาะ เราก็อยู่กับธรรมะ แล้วก็ตามตามดูอารมณ์ความคิดของตัวเองตามมันสบาย ถ้าโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนก็สบายร่างกายของเราไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ เราก็สบายกายเนาะ จิตใจของเราเช่นกันเลยนะจิตใจของเรา ถ้ามันสร้างเหตุไว้ไม่ดีหรือสร้างกรรมไว้ไม่ดีฮะ มันก็ให้ทุกข์แก่เรา แต่ถ้าสร้างกรรมดี เป็นสัจธรรมอย่างที่อย่างเขาเขาตำเขาตำ ตำไม่รู้ตำมันหลายจังหวัดเนี่ยอย่างลาบก็เช่นกัน ลาบเมืองยโสลาบเมืองร้อยเอ็ดลาบเป็ดเมืองอุดรลาบโคราชเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าพูดถึงทำหมูยออุบลอะไรนะ ของ อ่า อย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราก็จะเปรียบเทียบให้ฟังว่า สิ่งเหล่านี้แหละทีนี้ เขาต้องปรุงได้หลายเรื่องได้หลายอย่างใช่ไหม ไม่ใช่มีข้าวกับเกลือแล้วก็จบก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย มันต้องเยอะแยะไปหมดที่สุดของมันคำว่าตำเลยตำตำถั่วตำมั่วตำถั่วตำถาด เมื่อก่อนเป็นเด็ก มีมะกอกทักลูกหนึ่ง มีเกลือ ถ้าพูดถึงนะมีปลาร้า มีมะละกอ ก็ตำนะทุกวันนี้เติมเข้าไปเติมเข้าไป ขนมจีนมั่ง ขนมเส้น รวมไปทั้งแยะไปหมด ถั่วฝักยาวก็ใส่เข้าไปเลย ก็ตำ ตำถั่วตำถั่วตำมั่วตำ อะไรนะเยอะแยะไปหมด ก็เติมไป หลวงพ่อถึงเห็นสัจธรรมเวลา บางทีหลวงพ่อชอบไปดูของฝากนะ ไปดูของฝากเวลาไปสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดไปอะไรนะหลวงพ่อก็ชอบ จะไปพวงกุญแจบ้าง สมมติว่าไปเต่างอยไปนู่นไปนี่อย่างนี้เป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวนั่นแหละหลวงพ่อก็ชอบนะ แล้วว่า ก็จริงๆถ้าพูดถึงตามหลักธรรมวินัยก็ก็ไม่เหมาะครับเป็นต่อรองก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ ของนี้ เขาบอกสองร้อย ของนี้เป็นสองร้อย หลวงพ่อว่าแม่ค้าค้าขายก็ฉลาดนะฉลาดเขาฉลาดกว่าเราแล้วบางเรื่องเพราะเขาประสบการณ์เขาเยอะใช่ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นไง หลวงพ่อว่าชิ้นเนี่ยยี่สิบบาทหลวงพ่อ จ่ายสองร้อยบาทเนี่ยอันนี้หนูแถมให้ ราคายี่สิบบาท หรือของบางชิ้นเนี่ยชิ้นละสิบบาทเขาให้เราสองชิ้น เราจ่ายสองร้อยเหมือนกัน แล้วพอมาพบกันครึ่งทางดีไหมดีเลยแหละ ก็คนคนขายอยู่ตรงนั้นน่ะของ ห้อยไว้ขายเนี่ย มันมีตั้งเยอะแยะมันหลายชิ้นหลายประเภทประเภทหลายชนิดอย่างเป็นต้น เราก็ถึงว่าเวลามาตำถั่วตำมั่วตำอะไรนะ มันถึงแถมไปตั้งเยอะแยะไปหมดเลย แถมอะไรเข้าไป เติมอ๋อเอ๊ะทำไม ส้มตำ ได้อย่างอื่นแถมเข้ามา ได้กระถินบ้างผักบุ้งบ้างได้อะไรบ้าง ได้ถั่วฝักยาวบ้าง ฝักยาวฝักสั้นรวมลงไปด้วยกันนั้นนะ ก็พ่วงไปเพื่อจะขายไง พ่วงไปเพื่อจะขายผสมแล้วก็โอ้อันนี้บางอันนี้ก็ได้เยอะนะ เนื้อจริงๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก อันเนื้อ แต่ส้มตำมันต้องเน้นหลักๆคือส้มตำมันต้องมีมะละกอมากๆนะ บางทีไม่มากแล้ว ถั่วมากกว่าด้วยซ้ำไปเลยลักษณะ เหมือนกับเราไปนั่งเนี่ยร้านอาหารเนี่ยเป็นต้น ทำไมต้องมีเครื่องปรุงตั้งตั้งตั้งในตรงนั้น ทำไมต้องมีเครื่องปรุง ไม่ต้องอ่าจริงๆไม่ไม่ไม่ถาม ไม่ตั้งโจทย์ก็ได้ก็มันมีคำตอบอยู่ในตัวของมันเนี่ยคำตอบ คนชอบปรุงก็ชอบปรุงแต่คนเห็นแก่ตัวนี่ไม่ใช่นะแต่สิ่งที่ชอบเทหมดเลย หลวงพ่อเคยเห็นนะนะ อ่า หลวงพ่อเคยเห็นนะบางคนนะ ชอบถั่วอย่างนี้นะ ชอบถั่ว เทหมดเลย คนที่นั่งร่วมโต๊ะด้วยกันมันไม่ทันต้องเรียกใหม่อะไรลักษณะอย่างนี้หลวงพ่อว่า มันเกินมันเกินไปไหมล่ะ คำเห็นแก่ตัวคำว่าเห็นแก่ตัวเนี่ย มันปรากฏไหม มันปรากฏ มันน่าจะแบ่งคนอื่นบ้าง ต้องเรียกใหม่อะไรลักษณะอย่างนี้หลวงพ่อถึงว่าเออ ด้วยความเห็นแก่ตัวมันเริ่ม มันเริ่มไหม อาจจะมีอยู่แล้วแหละมันมีเชื้ออยู่แล้วอะไรอย่างเป็นต้น อันนี้หลวงพ่อพูด ติเพื่อก่อนะนะหรือหรือ เอาง่ายๆเอามา พูดเปรียบเทียบเปรียบเปยเท่านั้นเอง ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าถ้าได้แง่คิดจากการฟังได้ประโยชน์จากการฟังก็ไปแก้ไขบ้างอะไรสัก ไม่ใช่ห่อได้ห่อเอาแต่บางทีที่นี่หนักเลยทีนี้ เล่นขโมยเลยทีนี้ เล่นเป็นโจร เป็นคาบโจรเฉยเลยอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อเคยเห็น หลวงพ่อยืนเพื่อจะรับบาตรอันนี้คือเก็บมาเล่าให้ฟัง แม้แต่แบงค์ปลอม ไปซื้อของตอนเช้า ซื้อสามสิบบาท แต่จ่ายได้ห้าร้อยเอาแบงค์ห้าร้อยจ่ายเอาแบงค์พันจ่าย ก็มิจฉาชีพอีกแล้วแหละไม่ซื่อสัตย์อีกแล้วแหละ เวลาสว่าง ขึ้นมาตาไปตรวจดูที่ไหนโอ้แบงค์ปลอมใช่ อย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องจริง แต่ทั้งโลกถ้าเป็นอย่างนั้นโลกทั้งโลกทั้งคนหัวจิตหัวใจทุกดวงเป็นอย่างนั้น คงยุ่งเลยนะหลวงพ่อว่า มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นทุกคนทีนี้ บางทีซื้อของ บอก ซื้อสามสิบบาทเอาแบงค์ห้าสิบอันนี้หลวงพ่อเห็นด้วยแล้วก็แม่เกาหัวเลยแม่ค้าเกาหัวเลย เขาเถียงเขาเอ้า เขาบอกเขาจ่ายไปห้าสิบบาท แต่ไม่มีเงินในห้าสิบบาทเลยตรงนั้นไม่มีห้าสิบบาท จริงๆยังไม่ได้จ่ายด้วยซ้ำไปหลอกสับสนดูดูจังหวะแล้วก็หลอกจ่ายไปแล้ว ต้องทอนเขาซื้อสามสิบก็ต้องทอนมายี่สิบใช่ไหม เงินก็ไม่ได้จ่ายของก็ได้อะไรสัก มันมันมันยอมยอมกันไปแล้วเสร็จแล้วทีนี้ นี่แหละ การเอารัดเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆหลายๆสิ่งหลายอย่างมันจะลามไปเป็นเรื่องใหญ่เลย เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่นะแล้วมันคงทำมาหลายที่แล้วอย่างนี้เป็นต้น แม้แต่หลวงพ่ออยู่วัดนะ ถ้าอยู่วัดเจอคนนั้นเจอโอ้ มิจฉาชีพก็เยอะนะ มิจฉาชีพ การที่เอารัดเอาเปรียบความโลภที่มันเกิดขึ้นใน หัวจิตหัวใจแต่ละดวงเนี่ยโอ้เยอะมากเลย เยอะมาก หลวงพ่อถึงว่าโกงไปเพื่ออะไรเนี่ย ถ้าเป็นหลวงพ่อใช่ไหม แต่ทีนี้หลวงพ่อถึงบอกว่า คิดได้อย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่นะ คิดได้แล้วอย่าไปทำ อย่าไปทำ อย่างเงี้ย เหมือนกับหลวงพ่อตรงนี้หลวงพ่อถึงบอกว่า จีวรโกนหัวโล้นห่มเหลืองนะ มันไม่ใช่ไปกันกับสิ่งเหล่านี้ได้นะ มันต้องกันมาจากโน้นจากหัวจิตหัวใจ สร้างบ่อของหัวจิตหัวใจขึ้นมาให้ได้ สร้างบ่อ มีบ่อแล้วก็มีน้ำด้วยนะ มีน้ำ มีน้ำจิตน้ำใจ ไม่ใช่มีหัวจิตหัวใจแต่แห้งแล้ง หัวใจแห้งแล้ง ไม่มีน้ำใจกันเลย ไม่มีจิตเมตตาเลย จะทำดีมันต้องทวนกระแสทีนี้ ไม่ไม่ไม่ใช่ไหลตามกระแสเขาว่ามาเอาแล้วแล้วเอาแล้ว ก็มันชอบเติมไงมันชอบเสริมไงเยอะไหมนะ ชอบเสริม ที่สุดก็ขุด ยิ่งขุดก็ยิ่งเจอ ใช่อยู่ถ้าพูดถึงตามหลักยิ่งขุดก็ยิ่งเจอ อ่ะ น้ำรถต่อผุด ยิ่งขุดก็ยิ่งเจอ หลวงพ่อว่าบางเรื่องนะเนาะ มันก็เป็น ของตัวบุคคลเหมือนกันนะโดยเป็นนิสัยเป็นต้นชอบไปเหมือนกันอีกดาวเอาง่ายๆอย่างคนอีกคนหนึ่งชอบความเรียบร้อยชอบความสะอาดอีกคนหนึ่งชอบความสกปรกจริงๆก็ไม่คงไม่ชอบหรอกแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนิสัย ไม่มีนิสัยรักษาความสะอาดแล้วก็ไม่เคยฝึกด้วย ไม่เคยฝึกด้วย เจอขยะก็ไม่เก็บมีน้ำซ้ำโยนทิ้งเป็นภาระคนอื่นอะไรสักนะ อย่างเงี้ยยุ่งเลย ยุ่ง เหมือนกับที่น้องพ่อ ชี้แจงไปแล้วว่าทำไมบางวันน้องพ่อ วันก่อนน้องพ่อไปเดิน เดินไปมีคนนำหน้า บางทีเขาก็เร็วกว่าเราบางทีแล้วเขาก็ช้ากว่าเรา ระยะทางประมาณ สามสามเสาไฟฟ้าสี่เสาไฟฟ้าเขานำหน้า เขาสูบบุหรี่ไปนะ หลวงพ่อเดินตามหลังหลบได้บ้างอะไรบ้างบางทีเราล้ำหน้าไปแล้วนะ ตอนไปบิณฑบาต ก็มีคนใส่บาตรเราก็เลยช้ากว่าเขาอะไรลักษณะ อย่างนี้เป็นต้น เจอกันอย่างจังเลยทีเจอ ไม่มีทางหลบด้วยอ่าไม่มีที่หลบอะไรเราพ่อเจออย่างจังเลย ก็เป็นผลเลยทีนี้เป็นผล โอ้ที่สุดมันก็แพ้ควันแพ้ควันบุหรี่แพ้นนแพ้นี่ ก็ธาตุขันธ์ไง ก็เหมือนว่าอย่าไปเฉพาะควันบุหรี่เลยถ้าพูดถึงกลิ่นไม่พึงประสงค์เป็นต้น ใครจะไปทนดมอยู่ได้ ไปสูดดมอยู่ได้ก็วิ่งหนีเท่านั้นแหละถ้างั้นก็หาเครื่องป้องกันเท่านั้นใช่ไหม อ่าอย่างนี้เป็นต้นก็ก็ต้องทำความเข้าใจ ต้องเข้าใจด้วยความเป็นธรรม เอาธรรมะเอาสติปัญญาไปใช้ เราจะไปด่าเขาเลยอ่ะไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วก็ต้องหลบ หลีกเลี่ยงอะไรเถอะ เหมือนกับที่ท่านบอกว่า อยู่กับโจร ไปเป็นโจรกับเขาอยู่กับโจรไม่เป็นโจรกับเขา ถ้ามีโอกาสเมื่อใดก็หนี อย่างเงี้ยหนีหนีจากโจร หนีจากเพื่อนที่ไม่ดีจากมิตรที่ไม่ดี อย่าไปร่วมหัวจมท้ายอยู่ตรงนั้นเลย รู้ว่าไม่ดีอะไรอย่างนี้เป็นต้น หลวงพ่อเห็นเยอะที่สื่อเอามาตีกันอยู่นะ ก็คนใกล้ตัวนั่นแหละ มันทำให้ถูกใจใช่ไหมล่ะ ถึงบอกว่า ทีมงานก็ดีก็ดีบางทีก็พูดเป็นมุกคำขำบางทีก็ใช่เนาะ คนเราเนี่ยเห็นหน้ากันนะไปเจอกันที่สี่แยกเห็นยิ้มน่ะดีเลย เห็นยิ้มเห็นพูดจาดีดีเลย แต่เวลาไปอยู่ด้วยกัน เขาเรียกว่าขันธสันดาน นิสัยเดิมออกออกมาลองดูจะรับได้ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นไง ใช่นะหลวงพ่อว่าใช่เลย หรือเราไปเห็นตรงนั้นเราตัดฟันธงเลยว่าโอ้เขาดีเขาพูดเขาพูดดีนะ เหมือนกับคนบางคนว่าเอ๊ะทำไมเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองทำไมเขาแยกกัน คนที่เขาเขาอยู่ด้วยกันเขารู้ที่สุดแล้วใช่ไหมล่ะ เราอยู่คนนอกไม่รู้ได้ยังไงมันก็คงเหลืออดขันเขาเรียกว่าขันขันติเป็นขันแตกนะ ความอดทนมีขีดจำกัดอะไรต่างๆท่านถ้างั้นท่านจะเก่าไว้ทำไมแล้วว่า อ่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก หาที่สงบร่มเย็นเท่านั้นเลย กายเรา ไป ตากแดดจะทั้งวันได้ไหมล่ะ เราอยู่ใกล้กองไฟทั้งวี่ทั้งวันได้มันก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ เราหาที่หลบ หลบกายก่อน ใจหลบด้วยเลยทีนี้ กายเรานี้ไปที่ร่มถ้ามันร้อนใช่ไหมนะถ้ามันร้อนถ้ามันหนาวก็อย่างอื่นมีเกราะป้องกันมีหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหม ถึงเวลานั้นก็ ท้ายฝนต้นหนาวแล้ว เอาเสื้อ กันหนาวชุดกันหนาวมากระปุกกระปุยแล้วมาโอ้มาแล้วทีนี้ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่มาโชว์หรอก แต่สิ่งที่โชว์ที่สุดก็หมายถึงว่าอย่างหลวงพ่อเนี่ยเกิดมานาน ถ้าคิดรอบเป็นหลายรอบแล้ว สิบสองห้าก็หกสิบ ก็ห้ารอบแล้ว จะเข้ารอบที่หกได้นะ เข้ามาแล้ว เกินจะเกินครึ่งแล้วอย่างเป็นต้นใช่ไหมนะ รอบที่หกจะเกินครึ่งนะอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ถ้ามันเปลี่ยนคนนั้นน่ะหน้ามือเป็นหลังมือมันยังใกล้อยู่นะแต่ถ้าสังขารร่างกายทีนี้ ถ้าพูดถึงว่าฟันก็หลอ เขี้ยวก็หลุดไปแล้ว ไม่หลุดก็จำเป็นต้องหลุดถอนทิ้งมันปวดนะ ต้องของปลอมเข้าไปใส่ของเทียมเข้าไปใส่ นะผมทีนี้เปลี่ยนคนละสีเลยตอนที่เราตอนนั้นนะโอ้ยังสีดำอยู่เลย ทำไมเล่าถ้าพูดถึงคนทำไม ความสะอาดก็เปรียบเทียบด้วยความสีขาวนะโอ้สาขาวสะอาดเลยนะ แต่ขาวบนหัวกลับไม่ชอบ มีอาชีพเกิดขึ้นมาที่นี้ รับจ้างถอน รับจ้างถอน ถอนผมงอกนะ แต่ถ้าเป็นประโยคหนึ่งที่ว่าถอนงอกกันนะโอ้ยขายหมูทั้งเล้าเลยขายเป็ดขายไก่ทั้งเล้าเลย อ่ะมันคนละเรื่องกันนะเนี่ยคนละอย่างกัน อันนี้ก็เช่นกันถ้าเรารู้เท่าทันแล้วเราก็สบายใจอยู่เขามาทักก็ไม่เป็นเป็นไรนะ เพื่อนร่วมงานก็อยู่อยู่หยอกล้อกันบ้างอะไรบ้างอะไรต่าง อารมณ์ดีใช่ไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น นะอย่างนี้เป็นต้นมันก็มันก็อยู่กันไปได้แต่บางคนไปตัดสินโอ้วันนี้เขาดีเหลือเกิน เขาดีเลยนะ ก็เหมือนกับว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างนะ มี ภรรยาคนแรกมีลูกมีเต้าด้วยกัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน รวมศูนย์รวมเลย ศูนย์รวมสิ่งที่ไม่ถูกใจ รวมอย่างหนักเลยนะ จนทนไม่ไหว ทนไม่ไหวเพราะอะไรรู้ไหม ก็ก็ปกติไงปกติหลวงพ่อถามลูกน้องบอกว่า เขาด่าเนี่ยเขาด่าเฉพาะเราใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ถ้าตีความว่าเขาด่าเนี่ยเขาด่าเฉพาะเราไม่ใช่เขาก็ว่าไปทั่วทั้งหมด แล้วแล้วจะไปเอาอะไร อย่างยกตัวอย่างใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คนใหม่มาที่เอาใจที่นี่โอ้โหใจใจแล้วก็บ้าๆบอๆใจมันก็หลงนะนะจิตมันก็หลงนะคนมาใหม่ คนมาใหม่ ช่างเอาใจดีเหลือเกินเอาแล้วทีนี้เอาแล้วเป็นเรื่องได้ทีนี้ อ่า เห็นคนเก่าไม่ดีเลยเห็น เห็นเขาเลยว่าหลวงพ่อใช้คำว่าเห็นคนแก่อยู่ที่บ้านไม่ดีเลยไม่มีไม่มีดีเลยอยู่ด้วยกันมาไม่เห็นดีเลย คนมาใหม่เพิ่งมาสามวันนั้นโอ้โหดีเหลือเกิน ดูดิ คนแก่อยู่ที่บ้านไม่ แต่แต่แต่ไม่ใช่ศัพท์อย่างอย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ยนะหนักกว่านั้นโดยซ้ำไป เปลี่ยนคำนำหน้าไปซะอย่างนั้นเลยอย่างนี้เป็นต้นนะเนาะหลวงพ่อว่าแล้วจะแล้วธรรมะเนี่ยไปใช้ที่ไหนธรรมะ ถ้าคนมีเหตุผล หลวงพ่อต้องว่าถึงอยู่ด้วยกันนะมีเหตุผลอะไรและสิ่งหลายอย่าง มันไม่ต้องอาศัยอย่างอื่นหรอก เออ จิตของเรา กายของเรามือของเรา ทุกสิ่งทุกส่วนธาตุขันธ์เนี่ยที่มันรวมอยู่ตรงนี้ แล้วแก่ไปมีคุณค่าไหม เวลาอย่างอื่นขาวทำไมเราบอกสะอาดดี แต่แล้วผมขาวเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อมีอาชีพเกิดขึ้นมา ก็เป็นอาชีพละทีนี้ รับจ้างถอนงอกเห็นไหมล่ะใช้ลูกใช้หลาน <laughs> ถอนงอกถอนไปถอนมามันจะหมดแล้ว <laughs> หลวงพ่อยังพูดเล่นเฮ้ยมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับฝนไม่มีวิตามินหรือเปล่าน้ำฝนนะโดนฝนนิดหน่อยผมเปลี่ยนสีแล้วหลวงพ่อว่า อ่าหลวงพ่อยังพูดเล่นกับ กับลูกศิษย์กับลูกหลานนั่นนะที่อยู่ด้วยลูกหลาน ที่อยู่ด้วยนี่ หลวงพ่อ ถอนผมหงอกกันโอ้ยหลวงพ่อ <laughs> ถอนผมขาวให้น้อยบ่ ถ้าถอนผมขาวถอนผม เส้นที่มันยังดำอยู่ดีกว่ามันมันน้อยกว่าเนี่ยนะ อย่างนี้เป็นต้น เราจะไปทุกข์อะไรกับเขาเล่าถ้าพูดถึงตามหลักมันก็เป็นอยู่ลักษณะลักษณะอย่างนี้ คนอื่นเป็นมาก่อนเราด้วยซ้ำไปไม่ใช่คนเราคนแรกนั้นที่เราผมเปลี่ยนสี ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ มันเปลี่ยนมามากต่อมากแล้วไม่รู้กี่รุ่นแล้วกี่กับกี่กันกี่อสงไขยแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนมาอย่างนั้นมาตั้งนานแล้ว มาถึงเราเราจะมานั่งทุกข์ก็ยุ่งเท่านั้นใช่ไหมเราต้องเข้าใจหลักความจริงเท่านั้นเอง เข้าใจหลักความจริงบางทีหลวงพ่อพูดไปก็เพลินๆไปเรื่อยนะบางทีอยากกำหนดเวลาเหมือนแต่บางทีก็เลยไปธรรมดา ให้มันตรงกันข้ามนะ ทวนกระแสนะ คุณงามความดีศีลธรรมคุณงามความดีที่แท้จริงนะมันหอมทวนลมนะ มันไม่หอมเป็นการเป็นเวลานะ ถ้ากลิ่นไม่พึงประสงค์นะสมมติว่ากลิ่นโรงงานก็ปล่อยน้ำทิ้งน้ำเสียมาเนี่ย มันก็เป็นบางการบางเวลา หลวงพ่อเคยไปเจอเงินนะ มีเขาไปตั้งวัดแต่ไปพอดีเขามาตั้งฟาร์มหมูเนี่ย <laughs> นะเนี่ยกลิ่นไม่พึงประสงค์ในเต็มไปหมดเลยหลวงพ่อเคยไปเคยไปไปรอ จนกระทั่งได้ปิดรถอ่ะ ปิดรถหลบอย่างนั้น ก็ ก็ก็ฟาร์มหมู กับวัดมันติดกัน ยุ่งเลยทีนี้อย่างนี้เป็นต้น เราทำความเข้าใจเราต้องฉลาดกว่าสิ่งสิ่งเหล่านั้น เราต้องฉลาด ถ้าพูดถึงตามหลักเราไปตั้งวัดอยู่ก่อนหรือมีฟาร์มหมูอยู่ก่อน ถ้ามีฟาร์มหมูอยู่ก่อนเราไปตั้งบ้านตรงนั้นเราก็แสดงว่านั่นก็ เราต้องดูเราแล้วแหละใช่ไหมแต่มันจำเป็นทีนี้ที่เรามันอยู่ตรงนั้นอ่า ที่กรรมสิทธิ์เราที่ครอบครองมันอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องดูด้วยเหตุด้วยผลด้วย ไม่ใช่ว่าคนไปตั้งบ้านอยู่ก่อนไปตั้งฟาร์มหมูอยู่ก่อน เป็นคนผิดซะทั้งหมดก็ไม่ใช่คนทั้งโลกนี้ผิดทั้งหมดก็ไม่ใช่ เหมือนกับที่หลวงพ่อว่าโกรธให้คนคนหนึ่งในตำบลเนี่ยเกลียดมันไปทั้งตำบลเนี่ยมันจะใช่ไหมเนี่ย อ่า เหมือนกับว่า ชีวิตเราที่ที่เห็นได้ชัดเลยคือควบคุมตัวเองไม่ได้ โกรธเจ้าของ ไปลงสัตว์เลี้ยงเขาเป็นต้น หลวงพ่อถึงว่านับภาษาอะไรอยู่ปัจจุบันเนี่ย ที่เขาเขาคือถ้าผืนแผ่นดินมันต่อกันเนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่ล่ำไปนะ คนข้างบ้านก็เช่นกัน คนที่มีขอบเขตต่อติดต่อกันก็เหมือนกัน ไม่ถูกใจกัน ถ้าเราไม่ใช้ธรรมะ ถ้าเราไม่ใช้ความเยือกเย็นถ้าเราไม่ใช้เหตุผล จะเอาอยู่นั่นแหละเอาอยู่นั่นแหละ อย่าไปพูดว่าระดับประเทศเลย ระดับบ้านๆนี่ก็ลองดูเถอะ หลักโฉนดย้ายย้ายที่แน่นอน ไม่รู้ มันมีตีนมากก็เราก็บอกว่าไม่ดู หลักโฉนดนะ หลักเขตอย่างนี้เป็นต้นยังไม่เป็นโฉนดเราไม่ใช่เลยไม่ใช่แท่นปูนไม่ใช่ ท่อนของปูนอะไรไม่ใช่ ย้าย ไม้แก่นๆก็ย้าย ลุกล้ำแม้กระทั่ง คนพูดถึงว่าคนเห็นแก่ตัวนะปลูกกอไผ่ ปลูกชิดเลยไปแล้วทีนี้มันก็ลามไปเรื่อย ลามไปเรื่อยกินที่ นานเข้านานเข้าถึงรุ่นลูกรุ่นหลานทีนี้ รุ่นลูกรุ่นหลาน ก็ขอบเขตตามต้นไม้นั่นแหละที่มันยื่นมานั่นแหละอย่างนี้เป็นต้น แล้วหาความเป็นธรรมได้ที่ไหนล่ะ ก็คนคิด คิดยาวเลยนะ คิดยาวเลย หวังผลคิดหวังผลไง หลายสิ่งหลายอย่างก็เช่นกัน เมื่อก่อนป่าทั้งเยอะแยะไปหมดทุกวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยใช่ไหมเครื่องจักรเครื่องยนต์ จะมีอายุร้อยปีพันปีช่างเถอะ ไม่กี่อึดใจแล้ว ล่มคืนเลยอย่างนี้เป็นต้น เยอะแยะไปหมด แล้วปลูกทดแทนแล้วเมื่อไหร่มันจะได้แล้ว บางทีไปบางทีเผลอๆไปปลูกแล้วไม่ใครไม่มีใครดูแล มันก็ไม่เจริญเติบโตหัวจิตหัวใจของเราก็เช่นกัน มันไม่เจริญเติบโตด้วย การที่ไม่ดูแล การที่ไม่ได้การกระทำนั่นแหละ สุดท้ายนะที่บอกว่า ไปเรียกว่าเป็นสำนักดีกว่าบางสำนักบอกสวดสวดธรรมจักรเป็นบาป มันอยู่ที่เจตนาหรอหลวงพ่อว่าอยู่ที่เจตนา เราทำอะไรเป็นเป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้นเนี่ยถ้าหัวจิตหัวใจเป็นบาปเท่านั้นทำอะไรก็เข้าใจว่าบาปเท่านั้น คนอื่นทำไม่ถูกใจเรา สวดแล้วก็ดีสวดด้วยศรัทธา สวดเพื่อให้มันมีสติ เตือนตัวเองแล้วก็ สวดแล้วก็ต้องแปลแล้วก็ให้เข้าใจด้วย ท่านแยกแยะ ท่านแยกแยะเลยนะอย่างธรรมจักร ปฐมเทศนาเนี่ยท่านพูดเรื่องทุกข์ ทุกข์มาจากไหน เหตุให้เกิดทุกข์ ระดับทุกข์ยังไง อะไรลักษณะอย่างนี้ท่านพูดเรื่องนี้ ถ้ามันสวดไม่รู้ความหมายก็ มันดับทุกข์ได้ก็ไม่เป็นไร แต่สวดเพื่อรำคาญคนอื่นในยุ่งนะต้องเข้าใจนะคนอื่นเขาไม่ชอบเหมือนเราเนี่ยไป สวดเป้าเป้านะเคยได้ยินไหมล่ะที่มีหอกระจายนะถึงเวลาสวดนั้นถึงเวลานั้นแม้กระทั่งที่เผาศพ ที่เป็นปล่องควันขึ้นมาเนี่ย มันไปขัดใจคนทั้งนั้นเด้ไปขัดใจคนทั้งนั้นคนคือคนไม่ปกติ มันก็ไม่ปกติแล้วบางสิ่งบางอย่างก็โอ้คุยกัน อ่าอย่างนี้เป็นต้น ทุกอย่าง มันขัดแย้งกันทั้งนั้นเลย เขาเรียกว่าความคิดที่มันแตกแยก ความคิด สงครามความคิดก็ได้เนาะอ่า สงครามความคิดโอ้ยุ่งเลยนะน้องพ่อว่า สงครามความคิด แยกกันวุ่นวี่วุ่นวายหมดเลย <laughs> ที่หลวงที่หลวงพ่อเห็นปัจจุบันนี่นะสงครามความคิดจริงๆนะเออ อ่า เดี๋ยวไปเรียกว่าสงครามข่าวสารข้อมูลอันนี้ก็ได้ ไปเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ อ่าที่ท่านกล่าวว่าไปกราบอิฐกราบปูนไม่ถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น แล้วมีตัวแทนมันผิดตรงไหนอย่างยกตัวอย่างแล้วเก็บอัฐิของบรรพบุรุษของเราไว้อย่างเงี้ย เอาไว้บูชาเอาไว้รำลึกนึกถึงหรือเราไปที่ไหนที่นั้นเราเก็บภาพมาเพื่อเอามา รำลึกนึกถึงอยู่ในความทรงจำอย่างเป็นต้น มันก็ไม่เห็นผิดอย่างหลวงพ่อถ้างั้นหลวงพ่อเก็บรูป พ่อครูแม่ครูมา มาไว้ดูไปนะ ก็แสดงว่าก็ผิดปกติเท่านั้น ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงตามหลัก คนมีเหตุผลเถียงกันด้วยเหตุผลไม่เป็นไรนะน้องพ่อว่าแต่คนมีเหตุผลนั้นที่มันเถียงกันอยู่แต่ไม่ไม่จบ ต่างคนต่างก็ต่างคนต่างก็เก่งไงแต่คนในพูดได้พอดีบ้างแล้ว ถ้าไปพูดแล้วเบียดคนอื่นได้ยุ่งนะ อ่า บางทีพูดไปต้องขอโทษต้องขออภัยไปด้วยนะอย่างนี้เป็นต้นไง ใช่เลย ใช่เลยถ้าอย่างนั้นใช่ไหม เอาง่ายๆถ้าถ้าเป็นวิถี ชีวิตของคนไทยเนี่ยคำว่าขอโทษต้องผ่อนได้เยอะเลยนะ อ่า แต่ขณะที่มันร้อนอยู่ที่มันเชื้อไฟไฟมัน นั่นอยู่อย่าไปอย่าไปขอโทษเชียวนะ เดี๋ยวโดนนะนะเดี๋ยวโดน มันยังไม่อ่อนลงไงอารมณ์ความคิด ต้อง ใจเย็นก่อนแล้วก็มีเหตุมีผลคุยกัน ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกว่า ดินที่มันสกปรกนะก็ยัง ต้นไม้ให้งอกงามได้เนาะ แต่ถ้าหัวจิตหัวใจจะงอกงามเพราะอะไรจากธรรมะ จากเหตุจากผล แล้วก็เป็นภาระกับสังคม ที่สุดของมันจะเป็นภาระกับพ่อแม่มากนัก แต่เราก็ต้องเป็นทำความเข้าใจนะบุญคุณของพ่อแม่ต้องทดแทน เอาวันนี้หลวงพ่อพูด ยาวไปหน่อยก็ให้ทำความเข้าใจด้วยเหตุด้วยผลหลวงพ่อไม่ค่อยไปเก็บมาจากพระไตรปิฎกนะพระไตรปิฎกก็บัญญัติจากกิเลสจากตัณหาจากความโลภความโกรธความหลงเนี่ยอยู่นะ จากกิเลสตัณหาเนี่ย ธรรมจักรสวดแล้วให้เข้าใจนะ ทุก เหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็จะดับทุกข์อย่างไรเท่านั้นเองเนาะ ดับทุกข์สวดเพื่อดับทุกข์ไม่เป็นไร แล้วสวดแล้วคนอื่นไม่ชอบต้องระวังด้วยนะ บางทีเนาะ <laughs> ต้องดูอารมณ์ดูคนอื่นด้วยต้องทำความเข้าใจวันนี้หลวงตาลาไปก่อนเนาะ ขอมีความสุขกันทุกท่านหน้าคราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ